สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าวันนี้ค่ะ ชุดนี้เป็นคุณนายตื่นสายคลาสสีนะคะ สามสิบ สี เก้าสิบ กิ่ง ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในไทยนะคะ เราส่งไปให้ได้ทั่วไทยนะคะ รับไปแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ เวลาเราส่งเราจะห่อกระดาษนะคะ แล้วก็แพ็คลงกล่องแบบนี้ อ่า ลงกล่องแบบนี้ชุดเล็กชุดใหญ่มีหมดเลยนะคะ จะรับชุดแบบนี้นะคะ กล่องนี้ก็ ยี่สิบห้า กิ่ง ราคา หนึ่งร้อย บาทรวมค่าส่ง ยี่สิบห้า กิ่งเนี่ยถ้าให้คลาสสีได้ประมาณ แปดเก้า สี่นะนะคะ ถ้าเอ่อ สามสิบ สีก็ เก้าสิบ กิ่งก็จะได้กล่องประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยส่งไปได้ทั่วไทยเพื่อนๆรับแล้วสามารถนำไปปลูกต่อได้ สั่งซื้อโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะจำได้ไหมเอ่ย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ ฝากติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะ